Cocktail เป็นวงดนตรีร็อกสัญชาติไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2545 เป็นการรวมตัววงดนตรีหลายๆวงในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ออกจำหน่ายอัลบั้มโดยมีชื่อว่า Cocktail จึงใช้ชื่อนี้ในการแสดงดนตรีเรื่อยมา แรกเริ่ม Cocktail ไม่ใช่ชื่อวง แต่เป็นโปรเจกต์และชื่ออัลบั้มที่เสนอขึ้นโดยบูวิสรุตในอัลบั้มนี้มีเพลงที่เป็นที่รู้จักอย่างซ้ำซ้อน หลบหน้า เศษซากความฝัน ปี 2546 Cocktail ได้ออก EP Insight โดยมี 4 สมาชิก นำโดยโอมและบู ปี 2549 ออกอัลบั้ม In the Memory of Summer Romance โดยมีเชามาเล่นกีตาร์ มีเพลงดังอย่างพันธนาการดาราดับแสง และได้เซ็นสัญญากับ Genie Record 2553 กับอัลบั้ม 10,000 Tears ที่มาจากเพลงฉันร้องไห้เป็นหมื่นครั้งเพื่อมาเจอเธอ 2558 The Lord of Misery ฟิลิปตีกลอง และเปิดด้วยเพลงฮิตระดับเทพเจ้า คุกเข่า ปัจจุบัน Cocktail ยังออกสตูดิโออัลบั้มอย่างต่อเนื่อง วงดังเป็นพลุแตก และพศนี้ไม่มีใครไม่รู้จักพวกเขาแน่นอน